สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยลโฉม ‘น้องเบส’ ลูกชาย ‘แอน มิตรชัยเลี้ยงคนเดียว สิบ ปีไร้เงาสามีเป็นนางเอกลิเกสาวสวยของไทยที่โด่งดังถึงบอลลีวูดสำหรับ ‘แอน มิตรชัยซึ่งเมื่อช่วงที่ผ่านมามีข่าวออกมาว่าแอนแอบมีลูกและต่อมาเจ้าตัวก็ได้เปิดตัวลูกชาย ‘น้องเบส มิตรชัยหรือเด็กชายอารยะสมณบารมีซึ่งเป็นลูกชายบุญธรรมที่ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่อายุห้าเดือนจนตอนนี้อายุสิบปีแล้วเรียกว่ายิ่งโตยิ่งฉายแววหล่อมาแต่ไกลโดยเจ้าตัวเผยว่าอยากสนับสนุนเขาตอนเด็กๆเขาชอบลิเกชอบแสดงชอบร้องพอโตขึ้นมาเขาก็ยังไม่เปลี่ยนยังฝึกร้องไปร้องได้แชมป์ระดับภาคใต้ไปประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอะไรต่างๆในเมื่อเขาชอบแล้วมาบอกว่าหนูอยากลองอยากเหมือนแม่เลยจะสนับสนุนเขาเท่าที่จะทำได้แปลกเหมือนกันเพราะเด็กร้อยคนเราจะคัดออกมาได้สักสองคนที่จะเจอเด็กที่มีพรสวรรค์มีทักษะลิเกบางคนใช้ว่าเป็นลูกเป็นหลานแล้วจะร้องได้ดีแต่น้องเบสเขามีพรสวรรค์จริงๆเวลาป้อนอะไรไปเขาทำได้แล้วมาบอกเองว่าชอบจริงๆเราลดบทบาทตรงนี้มาสักพักแล้วเพราะตั้งแต่ไปทำงานที่อินเดียเรามีงานแสดงตรงนั้นมีบริษัทต่างก็มีหน้าที่การงานการรับลิเกในช่วงที่ผ่านมาเราเลยรับแต่ละครเวทีแล้วก็กลับมารวมตัวกันสักครั้งหนึ่งพบแฟนๆพอมาเจอน้องเบสแบบนี้เราก็ต้องลงมาทำเอาเด็กๆมาร่วมกันทำการแสดงตอนนี้น้องก็เริ่มขยับเข้ามารับงานคณะลิเกเรื่องความรักก่อนหน้านี้เคยมีเศรษฐีดูไบเข้ามาคุยเพื่อขอให้เราไปเป็นภรรยาไปเป็นบ้านน้อยของเขาถ้าเป็นภรรยาคนที่หนึ่งก็อาจคิดดูก่อนมีสิทธิ์แต่เขาขอไปเป็นภรรยาคนที่สามเขาอยากที่จะใช้ชีวิตกับเราแบบแต่งงานสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อเราไม่ได้ตอบตกลงพอมีลูกแล้วการจะรับใครเข้ามาสำหรับเรากลายเป็นเรื่องยากเพราะเรามีลูกหลายคนถามว่าที่หายหน้าหายตาไปคือจริงๆแอนอยากใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับเขาด้วยเพราะเบสกำลังโตถ้าไม่นับลูกเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้วอยู่มานานแล้วด้วยแอนก็จะอยู่ของแอนปลีกวิเวกแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ